Snai right. sing อะไรฟชโทษอลอมไม่ให้ตายฟัชโทษอลอมอยู่บ้านอยู่บ้านไม่ ves ไปไม่เซ mainten ไม่ให้ตายอยู่บ้านอยู่บ้านเท